สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่วิจะพามารู้จักหมากผู้หมากเมียที่พี่วิปลูกไว้นะคะ ค่ะ เขาก็มีหลายชื่อหลายฉายานะคะ ก็อย่างเช่นทับทิมสยาม แดงสยาม ก็ส่วนใหญ่ชื่อที่เราคุ้นชินที่คุ้นเคยก็คือหมากผู้หมากเมียนั่นเองนะคะ ชื่อสามัญของเขาก็มีชื่อว่าคอดีไลนะคะ มีหลายสายพันธุ์มากเลย เพราะว่าปัจจุบันนี้เขาก็มีการพัฒนาสายพันธุ์อยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมีมากกว่า 200 กว่าชนิดแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ทำไมเราถึงเรียกว่าหมากผู้หมากเมียใช่ไหมคะ อยากจะรู้ว่าหมากผู้หมากเมีย ก็เพราะว่าเขาอะค่ะ เป็นทั้งตัวผู้ และตัวเมียอยู่ในต้นเดียวกันนะคะ ก็ช่วงแรกฤดูร้อนเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นตัวเมีย นะคะ เขาก็จะเป็นตัวเมีย ตัวเมียพืชและสัตว์สังเกตดีๆนะคะ ก็มักจะไม่ค่อยสวย พืชและสัตว์ส่วนใหญ่เพศผู้จะสวยงาม น่าหลงไหลนะคะ <laughs> ไม่เหมือนมนุษย์ผู้หญิงจะสวย นอกเรื่องนิดนึงนะคะ <laughs> ถ้าจะให้เขาสวยนะคะ ช่วงแรกฤดูฝนเขาจะเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ช่วงที่เขาจะเป็นหนุ่มนะคะ เขาจะเป็นเพศผู้ เขาก็คือช่วงฤดู ปลายฝนต้นหนาวนะคะ เขาก็จะมีลวดลายสวยงาม น่าดึงดูด มีเสน่ห์เย้ายวนนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ เขาก็จะ เป็นเพศผู้ที่ เจริญเติบโตนะคะ พร้อมมีดอก ดอกของเขาต้องรอถึง 3 ปีนะคะ ถึงจะเห็นดอกของเขานะคะ เขาก็เป็นไม้นะคะ ไม้พุ่มเตี้ยนะคะ ก็สูงก็ประมาณเนี่ยค่ะ ไม้พุ่มเตี้ยขนาดเล็กเนาะ ก็สูงประมาณ 1-3 เมตรนะคะ เขาก็ไม่ค่อยมีกิ่งนะ ไม่มีกิ่งมีก้านนะคะ ก็ปลูกได้ทั้งในร่มและก็ที่กลางแจ้งนะคะ เราปลูกได้ หรือเราจะปลูกใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ก็ได้แบบรำไร เขาก็จะสวยงามนะคะ เขาก็ชอบความชื้นพอ ปานกลางนะคะ ไม้มงคลนะคะ เราควรปลูกนะคะ ไม้มงคลปลูกเอาคุณแล้วก็ปลูกวันอังคารนะคะ ทางทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่บ้านและก็ผู้ที่อยู่อาศัยด้วยใช่ไหมคะใบของเขามักโดนตัด เอานำไปใช้ในพิธีมงคลนะคะอย่างเช่นงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่ นะคะ อันนี้เขาก็มีความสำคัญเพราะความสวยงาม ชื่อเป็นมงคลความหมายดีมากนะคะ การขยายพันธุ์ของเขาก็ทำได้หลายวิธีนะคะก็เป็นการชำยอดนะคะชำยอดตัดยอดเขาประมาณนี้ชำนะคะ แล้วก็ ชำลำต้นชำยอดชำลำต้นชำเง่านะคะแยกหน่อนะคะการขยายพันธุ์ของเขานะคะของพี่วิก็สองต้นใหญ่นี้นะคะพี่วิใช้วิธีการ ชำยอดนะคะสองต้นนี้นะคะ นี่สวยงามเลยนะคะ แล้วก็สามต้นและสามต้นเล็กๆนี้นะคะมี3ไซส์ด้วยกันนะคะพี่วิแยกหน่อค่ะเห็นไหมคะแยกหน่อตั้งแต่ใบเล็กๆเลยค่ะตอนแรกเขาก็ใบเขียวๆใช่ไหมคะเขาก็เริ่มพอโตขึ้นใบเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเขาก็จะเป็นออกเหลือง ใกล้ จะใกล้ๆจะกลายเป็นสีชมพูสีแดงอย่างนี้นะคะอย่างนี้ต้นนี้ ขยับขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งเห็นไหมคะเขาก็จะมีความเริ่มเป็นแดงๆขึ้นมาแล้วก้านเขาก็จะเริ่มเด่นชัดเห็นไหมคะ เป็นสีแดงทับทิมแบบนีออนนะเนาะเป็นสะท้อนแบบนีออนเลยต้องกับสายลมสวยงามค่ะ แต่นี้ก็จะเป็นสีออกม่วงยังไม่ชัดเจนนะคะว่าจะเป็นสีชมพูนีออนนะคะนี่ นี่อีกไซส์หนึ่งใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์ก็จะเป็นเห็นไหมคะก็เริ่มชัดขึ้น นี่ สีทับทิมนะคะใบเขาก็จะเริ่มจะมีสีเริ่มออกแดงม่วง แดงม่วงแดงเขียวนะคะปนเขียวกันนะคะ สีแบบจริงๆกับสีในโทรศัพท์ก็จะมี คลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆจะเปรียบเทียบได้ดูให้เห็นชัดๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมตอนเล็กๆเขา ขยับมาอีกไซส์หนึ่งเห็นไหมคะนี่ เขาก็จะเริ่มเห็นสีชมสีม่วงๆขึ้นชัดเจนนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ เริ่มโตขึ้นมาเขาก็จะเป็นทับทิมที่สวยมาก ในนี้จะดูแบบเหมือนซีดนิดนึงนะ แต่จริงๆเขาไม่ซีดนะ เขาแบบสีเหมือนนีออนเลยค่ะ นีออนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ช่วงนี้เขาเป็นตัวผู้นะคะ เขาก็จะมีลวดลายสวยงามหนุ่มหล่อนะคะ 3 ปีรอดอกเขานะคะ เนี่ยค่ะ มีหมากผู้หมากเมียนะคะ ลักษณะใบของเขาอย่างที่บอกอะค่ะ บางสายพันธุ์ก็จะเป็นใบพายแบบใบพาย ใบเรียวแหลมแคบใช่ไหมคะ แล้วก็ใบเข็ม ใบแคบเรียวยาว แตกกิ่งใบปลายมนใหญ่ แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ มีหลายพันธุ์มาก มีหลายชนิดมากนะคะ วัสดุที่เราใช้นะคะ ที่เราปลูกก็จะมีดิน มีขุยมะพร้าว ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ นะคะ นี่เลยค่ะ มีขุยมะพร้าว ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ นี่ผสมกับดินแล้วก็ปลูก เขาชอบดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็ความชื้นปานกลาง ค่ะ แล้วก็พี่วิก็จะมีเห็นไหมคะ การบำรุง มีการใส่ปุ๋ย3 เดือนละลายช้า 3 เดือนครั้ง สลับกับ ปุ๋ยที่พี่วิทำเองก็จะเป็นปุ๋ยไข่ไก่นะคะ หรือไข่เป็ดนะ พี่วิเคยลงไว้ให้แล้วคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ลองไปดูนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ทั้งไม้ดอกไม้ผลไม้ใบ ได้เลยค่ะ ตอนเล็กๆเนี่ยพี่วิก็ว่าจะไม่รอดนะคะ เพราะว่าพี่วิเอามา ดูสิคะนักเล็กมาก คิดว่าจะไม่รอด พี่วิก็ใช้ปุ๋ยนี้นะคะ ที่เป็นต้นคือเขามีรากของเขาแล้วใช่ไหมคะ พี่วิก็ใส่สูตรไข่ไก่เลย นี่เลยค่ะ ใส่อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งค่ะ นะคะ แล้วก็พอเขาเริ่มสวยงามก็สลับกับปุ๋ย ละลายช้า 3 เดือนครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าดินก็จะมีใส่ขุยมะพร้าวนิดนึง เวลาเรารดน้ำเขาก็จะไม่กระจายดินจะได้ไม่กระจายออกมานะคะ เขาจะเก็บความชื้นเห็นไหมคะ เขาจะเก็บความชื้นได้ นะคะ สวยงามไหมคะ ยามเย็น ต้องลมสวยงามมากค่ะ ผลของเขาก็จะเป็นลูกกลมๆสีแดงนะคะ เป็นรูปทรงกลมสีแดงนะคะ สรรพคุณของเขานะ รากสดแล้วก็ รากแห้งนะคะ เราก็ใช้เป็นยาฟอกเลือดนะคะ แก้ท้องเสียลำไส้อักเสบนะคะ ใบสดของเราแบบนี้นะคะนำมาต้มดื่มแก้ไอ ไอเป็นเลือดนะคะ ดอกสดและก็ดอกแห้งนะคะนำมาต้ม ดื่มน้ำนะคะ แก้ปัสสาวะเป็นเลือดนะ เขาก็มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ใบและดอกสดนะคะนำมาตำให้ละเอียดนะคะ ใช้เป็นยาฟอกยาห้ามเลือดได้นะคะ มาใช้พอกห้ามเลือดด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่วิด้วยนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวยงามนะคะ นี่เลย ชมอีกทีนะคะ นี่เลย เดี๋ยวพี่วิบอกเคล็ดลับนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับ การใช้ขุยมะพร้าวนะคะ นี่ สำหรับคนใหม่นะคะสำหรับคนมาใหม่ที่ยังไม่รู้นะคะ แต่ถ้าคนที่รู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่วีด้วยนะคะ นะคะ นี่เลยค่ะ โอ้ลมเย็นมากเลย อันนี้ขุยมะพร้าวนะคะ ของพี่วิแช่น้ำ คือซื้อมาแล้วนะคะ เราต้องแช่น้ำแล้วก็เททิ้งนะคะ แช่น้ำทิ้งนะคะ แช่น้ำค้างคืน แล้วก็เททิ้งนะคะ แล้วก็เติมน้ำใหม่ แล้วก็ ค้างคืนไว้ ทำอย่างนี้นะคะ 3-4 ครั้งนะคะ เพื่อเราลดสารแทนนิน ในขุยมะพร้าวเห็นไหมเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ อันนี้พี่วิมีได้เท ทิ้งไปแล้วค่ะ แรกๆอ่ะเขาจะเป็นน้ำตาลดำออกเลยนะคะ นี่เราก็ แช่แล้วก็เททิ้งแล้วก็เติมน้ำใหม่ไว้นะคะ เพื่อเรา วันไหนที่เราต้องการจะใช้งานก็ใช้ได้เลยนะคะ เพราะถ้าเราไม่ได้ล้างออกนะคะเขาก็มี จะมีปัญหาเกี่ยวกับการ ต่อต้นไม้ของเราอะค่ะ เขาจะไม่เจริญเติบโตนะคะ เพราะเขาจะมีทำให้ เกิดอาการ ขาดแคลเซียมนะคะ ต้นไม้ขาดแคลเซียม ลักษณะของเขาก็จะมีใบไหม้นะคะ ใบของเขาจะไหม้นะคะ สังเกตขอบใบของเขาจะไหม้แคระแกนไม่เติบโตนะคะ เนี่ยค่ะ สาเหตุทำให้ต้นไม้ทำไมบางทีเราบอกว่าต้นไม้ไม่สวยทำไมแคระแกรนจังเลย ขอบใบใบอ่อนใบอะไรทำไมรู้สึกมันไหม้จังนะคะ แต่นี้ไม่ใช่ใบไหม้นะคะ อันนี้หัก โดนหักแล้วพี่วิใช้สกอตเทปแปะดูนะคะ ลองซ่อมดู ทีนี้พอเราดึงสกอตเทปออกก็เลย ผิวเขาก็เลยติดออกมาค่ะ นะคะ โอ้ลมแรงมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ดูสูตรไข่ไก่ที่พี่วิบอกไว้ก่อนนะคะ ที่เราไปวางไว้ใต้ร่มไม้หรือที่ร่มนะคะ อันนี้พี่วิทำแล้วเกิน1 เดือนนะคะ เราก็ใช้ทีละ1ฝาตรงนี้ก็ได้ค่ะ ฝาขวดของเขาเลย หรือ 1 ช้อนโต๊ะที่พี่วิบอกนะคะนี่ค่ะ เราก็ผสมน้ำ 5 ลิตรจะมีก๊าซออกมานิดนึงนะคะนี่ค่ะ พี่วิก็ไม่สะดวกนะเนาะทำข้างเดียวไม่ได้มีที่ตั้งงั้นพี่วิกะเอานะคะ นี่ค่ะ นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นหัวเชื้ออยู่แล้วค่ะ จะมีความเข้มข้นนะคะ นิดเดียว ค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ หรือเราจะใช้มือคนก็ได้ ตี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 ให้เข้ากันนะคะ ค่ะ แล้วก็ลดได้เลยค่ะ ทุกสูตรนะคะ จะไม้เร่งดอกเร่งใบไม้ใบ ได้ทุกไม้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ เราลดไป นะคะ